เอออันนี้ค่าเรือ สิบหก บาทตลอดสายนะ นี่เป็นท่าเรือหนึ่งเพียวันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือบางโพนะวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นเรือไป ไอคอนสยามนะ โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วนะครับตอนนี้ ผมน่าจะได้ไปเรือส้มนะ เรือส้มน่าจะเก้าโมงสี่สิบถ้าผมเห็นเวลาไม่ผิดนะมาจากนนท์นะตอนนี้อยู่ วัดสร้อยทองอยู่นะครับ ไปธงส้มเนี่ยแหละ ผมไปไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวจะนั่งเรือไปสิบหกบาทเต็มเต็มตังละ โอ้มีรถเอ้ยมีเรือมาพอดีเรือแล้วก็มีรถไฟฟ้ามาพอดีเลยนะครับ โอ้น่าจะมีที่นั่งอยู่
กันนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว What is size ค่ะ What is size please
ขอบคุณ
What is size ค่ะ What is size please
ขอบคุณไซส์ ขอโทษครับ มีร้าน มีร้านกาแฟเปิดใหม่นะฮะอยู่ริมน้ำเลย อยากมาเหมือนกันนะเดี๋ยวหาโอกาสมาจริงๆใกล้บ้านผมมากเลยนะ เนี่ยร้านกาแฟ มีโบสถ์นะโอ้น่ามาเที่ยว ตอนนี้เขากำลังสร้างสะพานนะครับผม สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเอ่อตรงแยกเกียรติกายนะครับ อ่าตรงนี้มีอเมซอนแล้วก็มีกาแฟพันธุ์ไทยนะกำลังจะเปิดนะครับ เฮ้ยบรรยากาศดีว่ะ นี่ตรงเป็นท่าเขียวไคกานะแต่ตอนนี้ท่านี่เขาปิดแล้วนะครับ เออมีสร้างตึกสูงสูง ท่านี้สวย ท่าพายัพนะครับ เอออันนี้ค่าเรือสิบหกบาทตลอดสายนะ ก็เพิ่งจะได้เก็บตังค์นะตอนถึงสะพานซังฮีแล้วนะครับ พอดีลูกค้า ผู้โดยสารเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นท่าวาสุกีนะครับโอ้มีเก็บเรือนะเอ้ผมเคยมาปีที่แล้วเหมือนตรงเนี้ยจะ ยังไม่มีเลยนะตรงโรงเก็บเรือตรงนี้นะครับ น่าจะสร้างช่วงเอ่อที่มีพิธีแน่เลยพิธีแห่เรือนะครับ สถานีต่อไปน่าจะเป็นเทเวศนะครับตรงนี้เป็นวัดเทวราชกุญชรนะครับ ตรงนี้เป็นร้านกินลมชมสะพานนะ เออร้านสวยเนาะ ตรงนี้เป็นผ้าเอ่อพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรือดาดฟ้านะครับสี่สิบบาทนะเรือท่องเที่ยวนะครับ โอ้นี่ไงมีเรือจอดอยู่ลำหนึ่ง นี่เป็นท่าช้างนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเตียนนะครับผม ก็จะมีเรือแบบ เยอะ มีท่ามีหลายท่าเหมือนกันนะครับ มีเป็นท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณด้วยนะที่จากฝั่งนี้ อันนี้เป็นเรือข้ามฟากนะเพื่อนๆสีเขียวเนี่ยเรือข้ามฟากไปวัดอรุณนะครับมาขึ้นที่ท่าเตียนได้ ตอนนี้เป็นท่าเรือที่เอ่อเราเข้าเอ่อเราเข้าจากตรงซอยประตูนกยูงนะครับมาดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ได้ จะได้เป็น background เป็นวัดอรุณนะครับ ต่อไปเป็นท่าราชินีนะครับ ปรับปรุงใหม่สวยมากเลยมีมีดาดฟ้านะผมเคยมาดาดฟ้าขึ้นไปดูดูวิวได้ ตอนนี้เป็นยอดพิมานนะครับเพื่อนๆโล่งๆตอนนี้เหมือนเขาปิดแล้วล่ะไม่ได้ให้เข้ามาข้างในนะครับ อ่าเรากำลังลอดใต้สะพานพุทธ ยังสวยเหมือนเดิม ผมชอบบรรยากาศตอนเย็นมากเลย ตอนนี้เป็นท่าสะพานพุทธนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือราชวงศ์นะเพื่อนๆอ่าถ้าเกิดจะมาเยาวราชอะไรเงี้ยสำเพ็งก็ลงสถานีนี้ได้นะครับ ท่าเรือนี้ได้เลย ขึ้นท่าเรือนี้ได้เลยนะครับ กรมเจ้าท่านะมานั่งเล่นได้นะครับตรงนี้ปิดสองทุ่ม ผมเคยมานั่งชอบมานั่งบ่อยมากเลยข้างบนจะมีพระพุทธ พระรูปนะครับให้เราบูชาได้นะครับเนี่ยวิวดีมาก แนะนำเลย ตรงนี้ท่าเรือสี่พระยานะครับ โอเคท่าต่อไปจะเป็นไอคอนสยามนะครับ เตรียมตัวลงละขึ้นขึ้นเรือนะครับ ถึงแล้ว อ๋อ ถ้าขากลับเขาจะเป็นอีกท่าหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็แบ่งกันนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือหนึ่งเพียวันนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ